สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงนามความร่วมมือ โครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลกับกองทัพบก เพื่อให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มการใช้พลังงานสะอาดค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลและลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการจัดการพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับกองทัพบก โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมุ่งเน้นประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเพื่อรองรับพลังงานสะอาดรวมทั้งดำเนินการทางธุรกิจที่มีศักยภาพสูงโดยเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมด้านพลังงานโดยการสนับสนุนส่งเสริมและร่วมศึกษาแนวทางการบริหารจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลเช่นการอนุรักษ์พลังงานการพัฒนาระบบอัดประจุไฟฟ้าของยานยนต์ไฟฟ้า อี วี Charging Facility รวมถึงนวัตกรรมอื่นๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับองค์กรและประเทศชาติ สำหรับโครงการจัดการพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จะนำร่องในหน่วยงานในสังกัดกองทัพบกจำนวน ห้า แห่งได้แก่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ค่ายจิรประวัติ จังหวัดนครสวรรค์ กองพลทหารราบที่ เก้า ค่ายสุรศรี จังหวัดกาญจนบุรี กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และกองบัญชาการกองทัพบก ซึ่งมีทั้งรูปแบบโซลาร์ฟาร์มและ solarrooftop มีกำลังการผลิตติดตั้งรวมประมาณ สิบจุดสองห้า เมกะวัตต์สูงสุดโดย PEA จะเป็นผู้ให้บริการงานสำรวจออกแบบติดตั้งและบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อช่วยให้แต่ละหน่วยงานของกองทัพบกสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและอนุรักษ์พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
โครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัลที่กองทัพบกได้ไว้วางใจให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นผู้ดำเนินการนั้น นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กองทัพบก ยังเป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ